ละครสั้นเรื่องมิลินผู้ไม่ชอบน้องสาวตัวเองโอเคไปดูกัน มินนี่พี่ไปซื้อขนมก่อนนะ เอาอะไรไหม เอาอยู่พี่ หนูไปด้วยได้ไหม ไม่ได้ฉันไม่ให้แกไป รถมันเยอะ อ๋อ ก็ได้ ฉันไม่ซื้อไว้แกฉันจะซื้อมากินคนเดียว ฮ่าฮ่า เอาอะไรดีนะวันนี้ เอาขนมปังยากิโซบะก็แล้วกัน เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะพี่ อ๋อ ได้เลยจ้า ไปดีกว่า กลับบ้านดีไหมวะ ไม่ดีกว่า ไปหาเล่นทั่วทีปทั่วแดนดีกว่า ร้อนก็ร้อน มาเล่นแถวนี้แหละ ดีจะตาย ดีกว่าอยู่บ้านอีก จะกลับบ้านดีไหมนะวันนี้ ไม่หนีออกจากบ้านก็แล้วกัน ร้อนจังเลย กินขนมปังยากิโซบะดีกว่า อร่อย วันหลังค่อยไปซื้อใหม่ ไปหาเล่นตรงอื่นดีกว่า อยู่ตรงนี้เบื่อแล้ว ไม่กลับหรอกวันนี้ จะย้ายไปอยู่ห้องเช่า1วัน มาไกลสุดแล้ว น้องมันถึงจะตามมาไม่ทันเวลามันตามหาเราอะ เบื่อจังเลย กลับบ้านไปบอกน้องดีกว่าว่าจะไปซื้อขนม ฮ่าฮ่า ฉันไม่กลับมาหรอกนะ มินนี่ แพ็คของเสร็จแล้ว มินนี่ พี่จะไปอันนั่นนะแป๊บหนึ่ง พี่จะไปซื้อของอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอเคพี่ รีบมานะ โอเค พี่จะมาบ่าย 3 โมงนะ โอเค สมนะ ฉันไม่มีวันกลับมาหรอก ถึงสักที พี่คะ มีกี่ชั้น อ้าว น้อง หอบกระเป๋ามาทำไมอะ อ๋อ หนูหนีออกจากบ้านมาพี่ อ๋อ มีชั้น 1กับชั้น 14 ทุกชั้นมันตุยเย่แล้ว อ๋อ เดี๋ยวหนูขึ้นไปชั้น 14 นะ หนูอยู่วันเดียวก็พอก็ได้ ถึงแล้ว น้องมันน่าจะตามมาไม่ทันนะ หวังว่า อยู่นี่สบายกว่าอยู่บ้านอีก อยู่บ้านน่าเบื่อน่าเบื่อ วางกระเป๋าไว้นี่แหละ ไปชมดูดีกว่า โอ้ สวยจังเลย
ป่านนี้พี่มิลินยังไม่กลับมาอีก ไปตามหาดีกว่า ไปแจ้งความตำรวจให้ตามดีกว่า เงี้ยนเงี้ยน เงี้ยน โอ้โห คุณตำรวจคะพอจะเห็น พี่สาวในรูปนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
คงจะอยู่นี่แหละมั้ง พี่มิลินอะชอบหนีออกจากบ้าน ดูละเกียดเกียด พี่คะเจอคนใส่ชุด ตรุษจีนสีขาวขอบแดงไหมคะ อ๋อ อยู่นี่แหละจ้า โอเค อยู่นี่แหละ คิดถึงพี่มิลินน่ะ รอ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  นานจังเลยนะลิฟต์อันนี้เนี่ย พี่มิลิน พี่มิลิน อยู่ไหมพี่มิลิน โอ๊ย คงจะอยู่แหละ เขาคงจะนอนแหละมั้ง เรียกดูดีกว่า พี่มิลิน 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 อยู่ไหม พี่มิลิน พี่มิลิน ฮัลโหล พี่มิลินอยู่ไหม พี่มิลิน
โอ้โห
พี่มิลินพี่มิลิน
นอน สบายๆ ใครมันเรียกอีกเนี่ย จะเป็นผีบ้าเหรอมั้ง อ้าว มินนี่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อ หนูคิดถึงพี่อ่ะ ทำไมพี่ต้องหนีออกจากบ้านด้วย
ก็พี่เกลียดมินนี่อ่ะ
อ้าว
มินนี่พี่ขอโทษนะที่ พี่เกลียดมินนี่กับหนีออกจากบ้านอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่
กอดกันกอดกัน
อ๋อ หนูรักพี่นะ
เออ พี่ก็รักมินนี่เหมือนกัน โอเค บ๊ายบายทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า